ปาด มาเบิงมาเบิง พี่น้องเอ้ย มาเบิงมาเบิง รอบนี้อลังการ รอบนี้อลังการทั้งแผงเลย ทั้งแผงเลยค่ะ ดู ทั้งแผงเลย แน่นจัดทุก ไม่มีที่ว่างเลย ปาติโต จริงๆนี่คือไม่มีที่ว่างเลย ทุกก้อนเลยออกทุกก้อน ปาด นี่คือห้าร้อยก้อน นี่คือเห็ดห้าร้อยก้อน ปาด ดู ดูใกล้ๆเลย ดูแบบใกล้ๆเลย ซูมภาพมามา ซูมภาพมานี่หนึ่งแถว นี่แถวเขา แถวนี้สองร้อยห้าสิบก้อน อีกแถวนี้สองร้อยห้าสิบก้อน ดู ดู แน่นไหมล่ะ แน่นจัดไหมล่ะ นั่น ปาติโต้ โอ้โห อลังการล้านเจ็ด ล้านเจ็ดล้านแปดล้านเก้าเลย อ่ะ ขายได้เท่าไหร่ไม่รู้แต่เป็นแน่นจัดทุกก้อน โอ้โห รอบแรกของการออกกับรอบหลังๆไม่รู้ อ๋อ นั่น แน่นแน่แน่นพี่น้องเออแน่นมาก ออกทุกก้อน ออกทุกช็อต ดู นี่นี่ ไม่มีว่างเลยแผ่นแพ่งนี้แพ่งนี้สองร้อยห้าสิบก้อน แพ่งนี้สองร้อยห้าสิบก้อน ออกแน่นเต็ม เต็มที โอเคจ้า